เอากันสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับใน เลขของเขานะครับเนาะไปที่เลขบนนะครับนะสำหรับในคลิปนี้ไปที่เลขบนนะครับ เนาะสำหรับเลขบนของเขานะครับเขาก็จับมาหลายสูตรแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่สีเด่นชัดเจนนะครับเนาะเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเขาสีมาเบิ่งเด่นบนชนแล้วมาเนาะเด่นบนชนแล้วมาในสูตรนี้มีเลข2สูตรสูตรละ4ตัวนะครับสูตรละ4ตัวนะครับผมในการประมวลผลนะครับใช้3ตัวครั้งที่1เอาหลักหน่วยตัวเดียวนะครับเนาะในสูตรที่1หลักหน่วยครั้งที่1บวก6เดินไป4ตัวนะครับแล้วก็สำหรับสูตรที่2นะครับคือตัวนี้เนาะสูตรที่2นะครับใช้ตัวเดียวกันก็คือหลักหน่วยบนบวก4นะครับได้เท่าไหร่บวก2บวก1บวก2ได้4ตัวคือกันนะครับเอามาเทียบนะครับเอามาเทียบแล้วตัวไหนชนนะครับชนแล้วมาเลยนะครับในชุดนี้เนาะนะครับผมเอาสิไปที่งวดที่1นี่นะครับก็คือในงวดที่ออก063นะครับ063ก็ประมวลผลโดย395เนาะนะครับ395นะครับเนาะนะครับ ก็คือในงวดนี้เนาะนะครับก็คือผลการออกสลากก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะ ผลการออกสลากเป็นแบบนี้นะครับ395นะครับ43แล้วก็ครั้งที่1 056เอาครั้งที่1นี่ทั้งหมดเลยครั้งที่1เนาะเอาหลักหน่วยตัวเดียวนะครับแล้วก็เอามาเดินแต้มนะครับ เอาหลักหน่วยตัวนี้มาเดินแต้ม หลักหน่วยครั้งที่1เดินแต้มเนาะนะครับ เนาะแล้วก็ไปออกใน603นะครับมันต่อไปออก603เดี๋ยวจะมาคำนวณนะครับ056ตัวนี้ครับ056ออก603เนาะนะครับในงวดที่1นะครับ ตัวนี้ก็คือ056นะครับ เอา6ตัวนี้หลักหน่วยนะครับเนาะในสูตรที่1บวก6คงที่แล้วก็เดินเรียงแต้มไป4ตัวนะครับ6บวก6เป็น2 3 4 5ไปแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สูตรที่2นะครับใส่ตัวเดียวกันก็เลขหลักหน่วยครั้งที่1นะครับแล้วก็บวก4คงที่นะครับตัวนี้มาบวก4คงที่บวก4นะครับ6บวก4ก็จะได้0บวก2นะครับบวก2ได้2บวก1ได้3บวก2ได้5 0 2 3 5แบบนี้นะครับเนาะแล้วก็เทียบนะครับ2สูตรที่เทียบเลยนะครับตัวในชนก็จะมาเลยนะครับเนาะเฮาสิเอาตัวที่ชนเนาะเอาตัวที่ชนนะครับ ตัวอื่นๆนะครับจังว่ากันนะครับเอาตัวที่ชนแล้วมานะครับตัวที่ชนแล้วมาเอาตัวที่มานะครับเอาตัวที่มานะครับเนาะ จากในวันนี้นะครับก็ชนไปที่เลข เอาสิเอาตัวที่มาเนาะก็คือ3นะครับ ชน3 3มาหลักหน่วย นะครับงวดต่อมานะครับประมวลผลออกมานะครับชนกันไปที่1 2 3 4 9 1 2 4ก็ชนไปที่2นะครับชนไปที่2เอาตัวชนนะครับชน2มา2งวดต่อมานะครับ7 8 9 0 5 7 8 0นะครับก็ชนเอาตัวที่ชนแล้วมาเนาะ นะครับชน8 8มานะครับงวดต่อมานะครับเนาะชนไปที่เลข9นะครับเนาะชนไปที่เลข9ชน9 9มานะครับงวดต่อมานะครับ ชนไปที่เลข6นะครับ6 ชนไปที่เลข6งวดต่อมานะครับ ชนไปที่เลข0นะ ชนไปที่เลข0นะครับ0 0 0นะครับ ชนแล้วมาเนาะนะครับในชุดนี้ งวดต่อมานะครับชนไปที่เลข3นะครับ ชนไปที่เลข3นะครับเนาะชน3หรือไม่นะครับเนาะ นะครับเนาะก็มีงวดเดียวนะครับงวดนี้นะครับเนาะ ตัวที่ มันจะพูดมากเนาะนะครับก็คือ93เนาะ นะครับ93ในตัวนี้นะครับ ตัวที่ชนไม่มานะครับเอานะครับงวดต่อมานะครับชน0เนาะนะครับชน0ชน0นะครับ0มานะครับ งวดต่อมานะครับ งวดต่อมาชนไปที่ เลข5นะครับเนาะชน5เนาะ ชน5ชน5เข้า3หลักเลยนะครับงวดต่อมานะครับ งวดต่อมานี้ก็ชนไปที่เลข6ชน6 6มานะครับ งวดต่อมานี่ชนไปที่เลข0เอางวดนี้มาหลักร้อยเนาะนะครับ งวดต่อมานะครับชนไปที่เลข7นะครับชน7เนาะ ชน7นะครับงวดต่อมานะครับชนไปที่เลข0นะครับงวดต่อมาชนไปที่เลข2นะครับงวดต่อมานะครับชนไปที่เลข6เนาะ6ชนไปที่เลข6งวดต่อมาชนไปที่เลข2งวดต่อมานะครับชนไปที่เลข4นะครับเนาะ ชนไปที่เลข4ครับงวดต่อมาชนไปที่เลข1งวดต่อมาชนไปที่เลข3งวดต่อมานะครับชนไปที่เลข3คือเก่าเนาะชนไปที่เลข3นะครับ ชนไปที่เลข3ตัวเดิม นะครับ งวดต่อมานะครับ ชนไปที่ในงวดล่าสุดนี่นะครับงวดล่าสุดนี้ชนไปที่เลข9เนาะ ชนไปที่เลข9นะครับ นี่นะครับเนาะสำหรับในชุดนี้นะครับเนาะนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับงวดนี้นะครับ หลักหน่วยครั้งที่1ก็คือเลข4นะครับไอ้เลข6นะครับ ครั้งที่1ก็4 4 6นะครับหลักหน่วยครั้งที่1ก็เลข6บวก6คงที่ก็จะได้2ได้2 นะครับแล้วก็ไปอีก1เป็น3ไปอีก1เป็น4ไปอีก1เป็น5นะครับ สำหรับสูตรที่2นะครับเลข6ตัวนี้นะครับ หลักหน่วยตัวนี้นะครับบวก4นะ บวก4คงที่นะครับ6บวก4นะครับ6บวก6บวก4 6บวก4มันก็จะได้0บวก2ก็จะได้2บวก1เป็น3บวก2เป็น5นะครับ ในงวดนี้นะครับเนาะตัวที่ชนก็คือ2 3 5นะครับ2 3 5ชน3ตัว2 3 5นะครับ ชน3ตัวนะครับ2 3 5 2 3 5ชน3ตัวนะครับงวดนี้เนาะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะ เลขตัวที่ชนเนี่ย2 3 5ใน3ตัวนี้มันก็จะไปชนเลขเด่นของเราก็คือเลข2นะครับเพราะว่าเลข3กับเลข5ไม่เด่นในเลขบนนะครับไม่เด่นในเลขบน นะครับเลข3กับเลข5ไม่เด่นในเลขบนนะครับเด่นบนเนาะ นะครับสำหรับเด่นบนนะครับเด่นบนของเรานะครับตัวนี้ครับเด่นบนอันนี้ก็ชนแล้วมา2สูตร ชนแล้วมา2สูตรก็ได้2 6 7นะครับสูตรที่1สูตรที่2ได้2 4 5นะครับอันนี้วิ่งบน2ตัวได้9กับ2นะครับอันนี้เด่นบน3ตัว9 1 6อันนี้เด่นบน4ตัว4 6 4 5 6 1นะครับแล้ววันนี้เลขมันก็ชนกันไปที่เลข6นะครับในสูตรนี้แต่สูตรนี้ชนกันไปที่เลข2นะครับชนกันไปที่เลข2เนาะนะครับเลขเด่นของเราก็จะเด่นไปที่เลข2อันนี้เด่นนะครับ อันนี้เลขเด่น ครับอันนี้ล้านเปอร์เซ็นต์ อันนี้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับได้2คือกันนะครับ แล้วก็ในสูตรตัวนี้นะครับเลขเด่นบนตัวนี้ได้6นะครับ ได้6 3ตัวได้5 6ก็ชนพวกนี้เลยนะครับ เนาะแล้ววันที่นี่ตัวนี้2 3 5เนาะนะครับ2 3 5นะครับในเลขเด่นบนตัวนี้2 3 5นะครับ เด่นบนตัวนี้ได้2 3 5เนาะเด่นบน ในสูตร ที่2ตัวชนมาเนี่ยเนาะ2ตัวชนมาได้2 3 5 2 3 5ก็จะชน2ครับ ชน2นะครับ ชน2ตัวนี้ นะครับเด่นบน2 3 5เนาะนะครับตัวนี้ได้ ชนมานะครับชนมา ชน2สูตรได้2เขียนเส้นนี้ได้นะครับ2 3 5นะครับ2 3 5อันนี้ชนแล้วมาเนาะ ตัวนี้ชนแล้วมา ชนแล้วมาเหมือนกัน ตัวนี้ก็ชนแล้วมาตัวนี้ก็ชนแล้วมานะครับ ตัวนี้ชนกัน2สูตรตัวนี้ชน2สูตรมาแล้วนะครับก็ชนไปที่เลข2เลขก็จะชนกันไปที่เลข2นะครับ นี่นะครับก็จะชน2เลย นะครับตัวนี้ชนแล้วมานะครับ ตัวนี้ก็ชนแล้วมาเหมือนกัน ชน2นะครับในงวดนี้เนาะได้2 3 5นะครับชนกัน3ตัวนะครับ ในเลขชุดนี้นะครับเนาะในเลขชุดนี้ นะครับชนแล้วมานะครับ ตัวชนก็จะมาเลยเนาะมาชนมาเลย นะครับชน3 3มา ชน2 2มา ชน8 8มา ชน9 9มา ชน6 6มา ชน0 0มานะครับชน3ตัวนี้มา2ตัว3 9เนาะนะครับชน0 0มานะครับ ตัวนี้ชน5 5มา มีงวดเดียวที่มาหลักร้อยเนาะ มี2งวดชน0เนาะ มีงวดเดียวที่มาหลักร้อยนอกนั้นก็มา10หน่วยทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเลข2ตัวนี้นะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะมา10หน่วยนี่นะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ ในเลข2นะครับในงวดนี้เนาะนะครับอย่างไรก็ดีนะครับเนาะ ในงวดนี้ก็เด่น2ไปเลยนะครับ เด่น2ใน เลขบนนะครับ2ในเลขบนนะครับ2ในเลขบนนะครับ ในงวดล่าสุดนี่ก็มา9เนาะ9นะครับ ในงวดนี้2 3 5 2 3 5นะครับ เอานะครับก็เด่น2นะครับเด่น2ตัวเดียวโอเคไหมตัวเดียวนะครับสำหรับเลขเด่น2นะครับเขาก็จับตัวที่ถ้ามันเด่น2เราก็จับแต้มนะจับแต้มให้เพื่อนไปแล้วนะเด่น2เนาะ นะครับจับแต้มนะครับ ถ้า2อยู่ในหลักหน่วย นะครับถ้า2อยู่ในหลักหน่วยนะครับเนาะ ถ้าจับพวกมาแล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ0 6 2 8 6 2 6 6 2 0 8 2 8 8 2 6 8 2วิ่งบน2ทา นะครับเนาะทานั้นก็รูดเลยนะครับรูด2เลยนะครับ รูด2นะครับเนาะ2นี่ก็อยู่ในหลักหน่วยนะครับในหลักหน่วย นะครับถ้ารูด2ก็จะเป็น0 2 1 2 3 2 4 2นะครับ5 2 6 2 7 2 8 2 9 2แล้วก็2 2คือบอก2 2นะครับ ก็จะมีทั้งหมด10คู่นะครับ รูด2ก็2หลักหน่วยนะครับ0 2 1 2 2 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9 2นะครับ นะครับ รูด2เลยนะครับรูด2นะครับสำหรับแต้มร่วมนะครับแต้มร่วมก็จะเป็นตัวนี้นะนี่แต้มรวม2ตัวบน5 6 7 8 0 2นะครับ5 6 7 8 0 2 5 6 7 8 0 2นะครับ ตัวที่เข้าแต้มก็จะมี02เข้า2แต้ม1 2 3แต้มไม่มี3 2 5แต้ม4 2 6แต้ม2 2 4แต้มไม่มี5 2 7แต้ม6 2 8แต้ม7 2 9แต้มไม่มี8 2 0แต้ม9 2 1แต้มไม่มีก็จะได้ไปที่5คู่6คู่นะครับ ได้6คู่ถ้ารูด2นะครับ จับโดยแต้มเนาะ นี่นะครับเนาะ ออกมาเป็นแบบนี้ นะครับแล้วก็หลักร้อยมาใส่นะครับเนาะ นี่นะครับ0 2 3 2 4 2 5 2 6 2 8 2นะครับ6คู่นะครับ1 2 3 4 5 6 6คู่เด่นสำหรับลังนะครับเนาะ ไอ้บนนะครับเนาะนี่ครับเนาะก็คือสูตรนี้นะครับเนาะเด่นบนชนแล้วมาครับเด่นบนชนแล้วมานะครับ2สูตรนะครับเนาะเดินแบบนี้นะครับในเลขตัวนี้เนาะ นะครับเดินแบบนี้นะครับชนแล้วมานะครับ ชนแล้วมาเนาะนะครับ ตัวที่ชนนี่มาเลยสำหรับบนนะครับวันนี้ชน3ตัว2 3 5นะครับเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงสำนีล่านเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ